วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เจอกันตาบัตรอัพดาวนะ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับทุกคนตาบัตรอัพดาวทุกอย่างมันก็ easy อยู่แล้วนะ เราเล่นอะไรก็ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมคิดว่าได้ยอมแพ้สิบรอบหาม้า อัพบัตรอัพดาวสองดาวสามดาวแล้วก็ซัดเต็มข้อรอดเต็มแข้งเต็มข้อเต็มแพ้เต็มโพ่เลยนะครับ รอบนี้ จะหนักจัดเต็มแน่นอนทุกคน เต็มข้อ โอเค อันนี้ยอมแพ้นะครับทุกคน ขายตัวนะ ยาวๆ โอเค เราได้ตัดเลือดชิ้นแรก ผมว่าตานี้เป็นนิมิตหมายอันดีเลยนะครับ ที่เราจะเล่นนะ ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะ อันเนี้ย โอเค โอเคครับ ไม่ต้องเก็บตัวนะ ได้ตัดเลือดชิ้นแรกผมยอมแพ้ไปเลยหกสี่รอบจะเป็นอย่างต่ำนะครับ โอเค เอ่อ อืม โอเค โอเค นะครับ โห ได้คิวเลนสอง น่าจะ น่าจะต้องเก็บมาก่อนนะทุกคน เก็บมาตีคลิปก่อนนะครับ โอเค โอเค ทีนี้เราก็มีตัวตีคีปแล้วนะครับทุกคน คือเราต้อง คือทุกคนข้ามไปได้เลยนะ ถึงรอบหลังตีคีปนะครับ โอเค อันนี้ผมคิดว่าผมยังไม่ขึ้นเวลนะ เพราะผมไม่แน่ใจว่าผมจะ ผมจะยอมแพ้รอบรอบต่อไปอีกทีหนึ่งไหม เพราะว่ามันมีฟอร์เรนติโนสองดาวด้วย โอเค สวย สวย โอเค ตัดเลือดทอย โอ้ อาจจะยอมแพ้อีกรอบหนึ่งนะทุกคน ก็เดี๋ยวลงตัวกากๆลงไปก่อนนะครับ ก็ ตัวกากๆก็ประมาณนี้แหละมั้ง ตัวกากๆที่ผมคิดได้ก็ประมาณนี้แหละ ผมตัวอื่นผมไม่รู้แล้ว แต่ตอนนี้ผมว่าผมอาจจะไปหนึ่งได้นะครับทุกคน เพราะว่า ดูดิ ของเขิงอะไรเงี้ยแม่งแทบจะ คือตัดเลือดทอยอ่ะ ทุกคนใส่เทนได้ใส่ม้าได้ เกมนี้คือเอาจริงว่าจบหนึ่งแล้วเนี่ย อืม ถ้าว่ากันตามตรงผม ผมว่าผมจบหนึ่งอะรอบเนี้ย จริงๆ แบบไม่อวยเลยนะ โอเค อันนี้ขึ้นเวลยาวๆนะ อือหือ อันนี้แพ้จริงว่ะ แพ้จริงไม่ได้แพ้เล่น เหลือเจ็ดสิบสี่ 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 อืม โอเค โอ้โห ดูดิ ชึบ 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 อื้อหือ โอ้โห ทุกคน คือผมไม่รู้จะพูดยังไงเลย แต่คือผมจะบอกทุกคนคำเดียวนะ ตานี้แม่งโคตรชิลเลยว่ะ จริงๆ คือตานี้แม่งชิลมากอะ ใส่ตัวนี้ โอเค นี่ขาย อันนี้น่าจะขายนะ โอเค ขึ้นเวลไปครับ ผมว่าตานี้ได้เล่น Demigod นะเนี่ย จริงๆ ถ้าแบบเอาเอาแบบจริงๆจังๆเลยอะ ถ้าเกิดไม่เล่น Demigod เล่นแอดได้นะ รอบนี้ ถ้าเกิดเราจะเล่นจริงๆนะ ถ้าเกิดเราจะเล่นแบบจริงจังก็เล่นได้นะ รอบนี้นะครับ แบบไม่ต้องซีเรียสอะไรอะ อื้อหือ เหมือนจะไม่ดีละรอบนี้ ตอนแรกก็เหมือนจะดีนะทุกคนหลังๆก็คือเรียบร้อยนะครับโดนแทงแตก เสมอ เสมอแพ้ขายก่อน โอเคแพ้ต่อเนื่องห้าครั้งเลือดเหลือเจ็ดสิบถือว่าน้อยนะครับ ยอนกิกซี่โลหนึ่งที ได้ซิลเหรอโอเค เอ่อยอนเล่นได้ไหมยอนเล่นได้แต่ของเล่นยอนไม่ได้ออกก่อน ออกก่อนนี้ออกก่อนออกก่อนหมดเลยครับเพราะว่า ผมดูแล้วตานี้ยังไงก็ต้องเดมีนะถ้าเกิดเราจะเล่นแบบจริงๆอ่ะ อืม นาคอส โอ้อย่าชนะนะลูกพ่อขอแพ้นะขอร้อง โอ้ดูทรงแล้วไม่น่าแพ้ว่ะตานี้ น่าจะชนะนะรอบนี้นะครับ คือตัวผมมันเก่งเก่งเกินอ่ะดูดิ แย่เลยทีนี้พอเราชนะรอบนี้แล้วเราต้องชนะรอบต่อไปด้วยครับทุกคนแต่ว่าตาเนี้ยเราตั้งเป้าหมายไปที่ Demigod ก่อนเลยเพราะว่าฟอเรนติโนสองดาวเยอะเล่นเผ่าอื่นคิดว่าไม่ ถามว่าไหวไหมก็ ถามว่าไหวไหมถ้าถามว่าไหวไหมอ่ะมันก็มีสิทธิ์ไหวแต่ถามว่า มันจะโหดแค่ไหนผมว่ามันไม่ได้โหดมากมายครับตาเนี้ยผมว่าใจเรามันไปเดมี่อ่ะดีแล้วเว้ยตาเนี้ย เนี่ยจากการคาดคำนวณของผมอ่ะ ยิ่งมีฟอเรนติโนนอร์แมนเยอะอ่ะเวลามีฟอเรนติโนสองดาวเยอะคนมันจะเล่นเล่นนอร์แมนฟอร์ซับเยอะแล้วก็มี carry เนี่ย carry ยังไงก็สู้ Demigod ไม่ได้อยู่ดีครับ บ้านเนี้ยผมชนะได้อยู่ คิดว่าน่าจะไหวนะรอบนี้ ไม่น่าจะ ไม่น่าแย่อะรอบเนี้ยเอาจริง โอเคสวยงามครับชนะต่อเนื่องสองครั้งนะ คิดถูกจริงที่ใส่ไอ้นี่ให้แอนเน็ตนะครับนี่สองดาวใช่ไหม อืมผมไม่เอานะผมไม่ทำสองดาวนะครับผมรอไปอัพแม่อัพอะไรดีกว่า อืม โอเค อืม โอเคสวย ยิง สวยครับออฟมาใจอันหนึ่งชัดเจนแล้วทุกคน ชัดแล้วตอนนี้คือชัดเลยนะ โอ้โหชัดเลยตานี้ โอ้ชัดเจน ชัดแล้วผมยังไม่ผมยังไม่ซื้ออะไรนะทุกคนเพราะว่า ผมรู้แล้วผมต้องเล่นอะไรนะครับ โอเค โอ้โห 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 หนัก หนักแล้วนะแจ็ค เหลือสี่สิบแปดทุกคน งานงอก อย่างนี้งานงอก โอ้ฝักแหมน โอ้สวยละ ผมว่าตานี้มัน มันเริ่มแล้ว มันเริ่มหนักแล้ว ตอนแรกผมเหลือเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบโดน โอ้โห ตาเดียวยี่สิบสอง ผมว่าตานี้ต้องขึ้นเวลแล้วว่ะทุกคน แม่งหนักกว่าที่คิดว่ะ เดี๋ยวผมเทขึ้นเลย ปล่อยเยอะแล้ว เอาพวกสร้อย โอ้โห ไม่น่าเลยว่ะ น่าหยิบทอยกันหนึ่งทุกคน ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร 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 เฮ้ย นาคอสองดาว มานาคอสองดาวแม่งแรงว่ะ โอ้โดนแทงแตกอีกชีวิต อือหือ อะไรมันจะขนาดนี้ อะไรมันจะขนาดนี้ทุกคน โอ้ยแตกอีก โอ้ยยับเลยนะแจ็คเอ้ย ยับเลย เหลือเลือดสามเจ็ด ทีนี้หนักเข้าไปอีกทุกคน เดมิกงเดมิกอสได้เล่นไหมเนี่ย โอ้ย้อนสองบ้าน จบแล้ว อย่างเงี้ย จบการฉันรักเธอนะ รอบนี้นะครับ โอ้ฝาก โอ้แป๊บนึงนะ โอ้ได้แม่แล้วตัวหนึ่ง กำลังคิดอยู่ว่าอัพแม่ไปเลยไหม เออ อัพแม่บีดแม่งเลย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วมา ไต่สุดอะไรสุดไปตอนนี้มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนไอ้เหี้ยเราแม่ง เราจะเล่นอะไรได้ครับ เนี่ย รอบนี้ผมขายด้วยเนี่ย มาดิ นี่ผมขายขึ้นเวลเลยนี่ แม่นี่ผมให้แม่สอง แม่เปิดก่อนเลยเนี่ย มาดิ มาดิ เออ มาดิ เอาดิ แม่เปิดดิ เออ มาดิ เนี่ย กดแม่เต็มสูบไปเลยดิ รอซอสอะไรอ่ะ โอเค โอ้บีดเดมีก็เก่งนะเนี่ย บีดเดมีก็เก่งนะเนี่ย บีดเดมีก็เก่งนะเนี่ยโอ้โห ผมว่าทุกคนผมผมว่าผมไหวนะเนี่ยรอบเนี้ยโอ้แต่ว่ามันเสียตรงที่เบต้าไม่มีตัดเลือดนี่เลยถ้าเบต้ามีตัดเลือดจะได้เลย โอ้สวยว่ะ สวยแต่ไม่ไหวอะดิเข้าใจป่ะสวยแต่ไม่ไหวอะเคยได้ยินป่ะอย่างเงี้ย อุ้ย โอ้ม้าเชี่ยหมาอย่างตึงทุกคนเอาแล้วไง โอ้ my god กำลังกำลังคือมาหลอดเล่นไม่ได้แล้วรอบเนี้ยคือรู้ตัวเลย รู้รู้ตัวว่ามาหลอดแม่งเล่นไม่ได้แล้วครับรอบเนี้ยผมต้องผมต้องคิดแล้วว่าผมจะเล่นอะไรอ่ะ คือมีคนเล่นกันเวทมีคนเล่นม้าด้วยสองดาวใช่ไหมมีเทนด้วย เนี่ยม้าสองดาวมีกันเวทเนี่ยเราสู้ยากแล้วเราต้องมีตัวตัดเลือดไปเสริม ต้องมีตัวตัดเลือดไปเสริมเดี๋ยวเดี๋ยวดูตานี้ก่อนว่ายังไงทุกคน เดี๋ยวผมโลเดี๋ยวผมโลยับยับเลยนะตาเนี้ยผมพูดจริงโลให้แบบหนักเลย ผมจะเล่นผมผมจะเล่น Demigod อะรอบเนี้ยติด top four ไหมผมไม่รู้แต่ผมว่า เราจะไปเล่นพวกแบบ บีดตาเนี้ยผมว่าไม่ไหวแล้วเพราะผมไปอัพแม่สองดาวแล้วไง มันจะย้อนกลับมามันไม่ทันโอ้โห มันไม่มีอะไรย้อนกลับมาได้แล้ว จริงๆมันสายไปแล้วทุกคน ผมไม่สามารถย้อนคืนละวันได้แล้วครับ ไม่สามารถย้อนคืนละวันได้อีกต่อไป มันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนายตอนนี้มันจบแล้วครับ มันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วนายนายมันจบแล้วมันจบแล้วครับ มันจบแล้วครับนายมันจบแล้วครับนายโอเคมันจบแล้วครับนาย โอ้ อา สร้อยม่วงสร้อยม่วง โอ้สักที สักทีอย่างเงี้ยสักที สักทีแบบเนี้ยจริงๆ อืม รู้เรื่องเลยตอนนี้ นาคอสเหลือห้าตัวโลเท่าทีปะ ได้ม้ามาอีกตัวชีวิตเนี้ยแหละมึงหนักแล้วแน็กแจ็ค เชประมาณนี้แหละครับไม่ค่อยแย่เท่าไหร่แม่เปิด แม่ตีทีหนึ่งปะน่าจะประมาณทีหนึ่ง โอเคมีสองกันเวทอยู่น่าจะพอไหวแหละ โอเคครับทุกคนน่าจะชนะต่อเนื่องไปต่อได้นะ คิดว่าต้องเก็บเงินขึ้นเก้านะครับแล้วก็หานาคอสสองดาวไปด้วยนะตอนนี้นะครับถ้าเจอบ้านเทนคิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้ ถ้าเจอบ้านเทนผมสู้ไม่ได้อยู่แล้วรอบนี้ โอ้ไม่รู้จะทำไงเลยวะ ตึงมากเลยวะ โอเมนสองว่ะ กำลังคิดอยู่ว่าล็อกไว้ไหมหรือยังไงถ้าโอเมนสองกำลังคิดอยู่นะ คือ เลี้ยวเหลือสิบเก้าตัว หมาเยอะชิบหายเลยว่ะแม่ง โอ้ fuck โอ้ my god ทุกคน โอ้ยเอาไงต่อวะเนี่ย โอเคแพ้ยอนว่ะทุกคน โหทุกคนผมว่าตานี้ผมหนักแล้วว่ะ ถ้าผมเล่นสามกันเวทผมสู้ยอนไม่ได้แล้วก็สู้เทนไม่ได้ด้วยโอ้โหแม่ง หนักซื้อหนักซื้อ อือหือ โอ้ยนาคอสอง เอาไงดีวะเนี่ย มันขาดตัวเดียวเลยตอนนี้มันขาดไอ้คือผมว่านะ ตอนนี้เล่นสามกันเวทไม่กูดแล้ว เพราะมันเอาไม่อยู่ไงรอบเนี้ย อืมสามกันเวทไม่กูดเพราะมันเอาไม่อยู่เนี่ยแหละ โอ้เอาไงดีวะเนี่ย โอ้ชิบหายละ โอเค มันพอได้ครับแต่มันไม่ได้เก่งอะรอบเนี้ยผมว่าสามกันเวทมันพอได้แต่มันไม่ได้เก่ง มันพอมันคือเวลามันเจอบ้านล่างๆมันพอไหวแต่ถ้าเจอบ้านบนไม่ไม่ไหว โอเคอันนี้ขึ้นเวลนะครับ นี่ผมพยายามขึ้นเวลไปก่อนนะเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะครับ คือผมอาจจะต้องแบบจบรอบหลังรอบยี่สิบอีกทีหนึ่งอะถึงจะขึ้นเวลได้นะ โอ้ตานี้ตึงจริงว่ะ ถ้าเกิดผมได้เลี้ยวซะหน่อยนะผมว่าผมไหวเลยเนี่ยตาเนี้ยแต่มันไม่มันไม่ได้รอเลี้ยวดิ ปัญหาเลยอะถ้ามันได้เลี้ยวสักตัวหนึ่งเนี่ยมันแบบได้เลยเดี๋ยวก่อนเลี้ยวเหลือยี่สิบ แม่งหาเลี้ยวไม่เจอแล้วดิแล้วเงินแม่งจะไม่พอด้วยครับตาเนี้ย แล้วไหนจะเจอสาม demon มาแก้ทาง demigod โอ้โหเฮียสาม demon สามสามกันเวทเย็ดเข้ ผมสู้ไม่ได้นะเนี่ยบ้านเนี้ยผมบอกเลยผมสู้ไม่ได้นะโดนนะเนี่ย ผมพูดจริงผมแพ้นะ สู้ไม่ได้นะครับ โอ้ล็อกคิวเชี่ยแล้วไง หนักแล้วรอบนี้หนักแล้ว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  หนักแล้วผมต้องทนอีกรอบหนึ่งอะทุกคน รอบนี้แม่งของแท้เลยวะ โอ้ลีเลียสามดาวเช็ดเท่กูจะบ้า โอ้มาดิ ลิเลียสามก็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 ไม่ได้ระคายผิวผมหรอกครับเอาจริงๆนะ โอ้บ้านนี้แตกปะ บ้านนี้ไม่แตกด้วยแม่งสาม demon สามกันเวทโหชิบหายเลยทุกคน โอ้ยนักแจ็คเอาไงต่อวะเนี่ย โอ้หาเลี้ยวไม่เจอดิทุกคนเสียดายว่ะแล้วมีบ้านไหนแตกปะ แม่งไม่มีบ้านไหนแตกเลยบ้านล่างกูจะบ้าตายตัดเลือดเหรอ ไฟเกิดตัดเลือดเหรอ ไม่ไหวมั้งเพื่อน คอสลำตัดเลือดนี่ก็ว่าสุดแล้วนะ ขึ้นเลยแล้วกันครับเพราะว่าไม่รู้ว่าโลโลต่อไปมันจะเจอหรือเปล่าไงโลที่ต้องการอะ หาเลี้ยวไม่เจอดิที่ลงตัวนี้เป็นสามเมตรเออก็โอเคนะ สามเมตรก็ไม่แย่นะครับตอนนี้ ได้ได้อยู่อ่ะผมผมว่าโอเคอยู่แต่อยากได้แม่เปิดเลยดีกว่าตอนเนี้ย โหจะเรียอีกเหมือนเดิม โอ้ลิเลียถ้ามันเปิดนี่ผมแพ้เลยเนี่ย โอ้แพ้แล้วเนี่ยแพ้แล้วเนี่ยแพ้นะ เชี่ยลิเลียสามไอสัตว์โหดจริง โอ้ยแม่งทุกคนลิเลียสามดาวบ้าบอคอแตกแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสมอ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 แพ้แล้ว เออเชี่ยสวย ตานี้ผมขอแค่ติด top four ก็พอ ไม่ขออะไรมากมายเลยตานี้จริงๆทุกคนไอ้สาม demon แม่งแหกไปแล้วเว้ยตอนเนี้ย เดียวไอ้สัตว์เต็มข้อ เต็มข้อแบบนี้เต็มข้อแบบนี้เต็มข้อนะบอกเลย โอ้ยอนสามดาวทุกคนผมผมจะติด top four แล้วเนี่ย โอ้หา bug ไม่เจอนะแจ็คซวยแล้ว อันนี้คือซวยของจริงเลย โอ้โหงานงอกทุกคน โอ้เชี่ยเจอยอนสามไอสัตว์งานนี้เอาไงวะเนี่ยกู ขยับตัวไม่ได้แล้วด้วยทุกคนไม่รู้จะขยับไปฝั่งไหนครับ โอ้ยเฮ้ยเจอบ้านนี้ไหวอยู่ทุกคน มาดิ อือหือ damage เหลือๆ damage เหลือๆแตกปะ หล่อสอนอะไรอ่ะแตกดิเออสวยงาม เอามาดิติด top three โอ้ผมว่าไม่มีใครสู้บ้านยอนสามดาวได้แล้วล่ะขนาดฟอร์ซับแม่งยังไม่รอดเลยดูดิ โอ้ my god เอาแล้ว หนักแล้ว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  ตอนนี้หนักแล้ว โอ้โหลิกเตอร์เทนม้าเหี้ยอะไรเต็มไปหมดแป๊บนึงนะ โอ้โหจบแล้วทุกคน ขออนุญาตใส่ม้านะครับผมว่าม้ามันจะเป็นตัวแบบ ที่ตราตรึงใจของเรานะครับอันนี้ ผมผมเอาตรงปะ ผมยังไม่เห็นแววว่าม้าผมจะรอดเลยเอาตรงๆนะตาเนี้ย เรียบร้อยม้าแตกเจอลิเลียสามตบ อือหือ โอ้โหเรียบร้อยกูบอกเลยเรียบร้อย ลิเลียโคตรแรงบ้าบอจัด โอ้ยเฮียแรงมากลิเลียสาม โอ้เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยแตกหมดครับ จบ ม้าม้าแม่งตีแรงจริง โอ้จบแล้วทุกคนเกมนี้ จี จี ครับไม่รู้ได้ที่สองหรือที่หนึ่งที่สองหรือที่สามนะตอนนี้ขอขายก่อนครับ จุ๊บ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  โอ้แม่งลิเลียสามดาวแม่งอย่างโหดเลย เรียบร้อยครับจบแล้วครับผมได้ที่เท่าไหร่วะตอนนี้ โอเคครับได้ที่สามโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะนี่ก็เป็นเทคนิคการเอาตัวรอดโดยใช้ demigod ตาบัตรอัพดาวนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปนะครับ